ทำความรู้จักกับจิตใต้สำนึก คุณอาจจะเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมาก คุณอาจทำงานขยันมาก แต่หากคุณไม่มีจินตนาการ คุณก็แค่ใช้ความรู้เดิม ความคิดเดิม และความรู้สึกแบบเดิมๆ ในการนำทางชีวิต แต่สิ่งท้าทายไม่เคยเหมือนเดิม คุณจะถูกลองของ ด้วยประสบการณ์ใหม่ที่คาดไม่ถึง ถึงตอนนั้นคุณก็ไม่ต่างจากคอมพิวเตอร์ที่ใช้โปรแกรมล้าสมัย แล้วคุณจะงงว่าทำไมชีวิตจึงต้องเจอเรื่องแบบนี้ นั่นก็เพราะว่าคุณไม่เคยลงโปรแกรมชีวิตใหม่ คุณไม่ได้ออกแบบชีวิตไว้ล่วงหน้า คุณไม่เคยจินตนาการถึงรูปแบบชีวิต ที่คุณต้องการจะเป็น ถ้าคุณอยากมีผลลัพธ์ดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ขอแนะนำ ให้คุณลองนั่งฝึกสมาธิทุกๆวันวันละ 20 นาที แล้วก็ออกวิ่ง ออกกำลังกายวันละ 20 นาที ทุกๆวัน หรือเท่าที่คุณจะทำได้ และคุณจะลองสังเกตว่าชีวิตของคุณ ขอให้คุณสังเกตว่า ชีวิตของคุณจะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาหาตลอดเวลา คุณทราบหรือไม่ว่าชีวิตคุณทุกๆด้านคือผลลัพธ์ในการทำงานของจิตใต้สำนึก ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินที่คุณมี อยู่ตอนนี้ความเจริญก้าวหน้าในที่ทำงาน สุขภาพร่างกายในปัจจุบัน ระดับความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง หรือความสงบสุขของจิตใจ ล้วนเป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นมา ผ่านการป้อนข้อมูลลงสู่จิตสำนึก ผ่านไปยังจิตใต้สำนึกทั้งสิ้น ซึ่งคุณอาจจะรู้สึกตัวหรือไม่รู้สึกตัวก็ได้ หากคุณเข้าใจการทำงานของจิตใต้สำนึก คุณจะรู้ว่าวิธีการสั่งจิตใต้สำนึกอย่างถูกต้อง คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตตนเองได้ คุณสามารถเปลี่ยนชีวิตตัวเองให้ยอดเยี่ยมเพียงใดก็ได้ แน่นอนว่าฟังดูแล้วเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อ แต่นี่เป็นเรื่องจริงและเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณเท่านั้น ซึ่งจะให้ผลอย่างน่าอัศจรรย์ในการทำความฝันให้เป็นจริง หากคุณคิดว่าความสำเร็จทุกชนิด ต้องผ่านการทำงานหนักอุทิศตนใช้ร่างกายแลกความสำเร็จ นับจากนี้คุณต้องคิดใหม่อย่างแน่นอน อย่างน้อยก็อยากบอกให้คุณ ได้ทดลอง ถ้าคุณไม่เชื่อก็ลองสังเกตชีวิตคุณในเส้นทางที่ผ่านมา คุณทำงานหนักแค่ไหน พยายามทำตัวเป็นคนดีมากเพียงใด พยายามทำอะไรต่อมีอะไร ให้คนอื่นพอใจมานานเท่าไหร่ ใช้ชีวิตประหยัดมากเพียงใด มีน้ำใจกับคนอื่นมากมาย เพียงใด แต่เหตุไฉนชีวิตคุณถึงยังย่ำแย่อยู่กับที่ หรือไม่ก็ก้าวหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หรือบางครั้งคุณอาจเคยถามตัวเองว่า แม้คุณขยันทำงานอย่างหนัก แต่เงินยังขาดมืออยู่บ่อยๆ ทุกครั้งที่เงินไม่คล่องตัวบางทีคุณอาจรู้สึกถึงความเจ็บปวดอยู่ภายใน ราวกับว่าจิตวิญญาณภายในของคุณกำลังร้องไห้และทมทุกข์กับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่ เหตุใดเล่าชีวิตจึงเป็นเช่นนี้ เมื่อคุณหันไปมองดูคนที่เขาประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ พวกเขาหรือเธอเหล่านั้น ดูเหมือนได้สิ่งที่ดีเลิศมาอย่างมากมาย ไม่เห็นจะต้องยุ่งยาก เช่นคุณเลย คุณอาจสงสัยเรื่องแบบนี้มานานแล้ว คำตอบสำหรับไขข้อสงสัย ของคุณนั้นง่ายมาก อยากบอกคุณว่า นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขาเข้าใจกลไกการทำงานของจิตใต้สำนึกเป็นอย่างดี พวกเขาและเธอผู้ประสบความสำเร็จที่โดดเด่น สั่งจิตใต้สำนึกให้ออกไปหาหนทางแห่งความสำเร็จมาให้ เขาและเธอผู้ประสบความสำเร็จทั้งหลายบนโลกใบนี้ นอกจากขยันทำงานและรักในสิ่งที่ตัวเองกำลังทำแล้ว ผู้คนเหล่านั้นยังมีผู้รับใช้ มีผู้จัดการส่วนตัวที่ชาญฉลาด และมีพลังอำนาจที่สุดมาคอยช่วยเหลือนั่นคือจิตใต้สำนึกของพวกเขา หากคุณต้องการการเปลี่ยนแปลงชีวิต มีแต่วิธีการเข้าไปแก้ไขที่จิตใต้สำนึกเท่านั้น จึงจะได้ผลจริงไม่อย่างนั้น วงจรชีวิตที่ไม่พึงประสงค์ ซ้ำๆก็จะหมุนเวียนกลับมาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่รู้จบ คนที่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ ก็ได้แต่บ่นว่าสงสัยนี่จะเป็นเรื่องของโชคชะตา เปล่าเลยค่ะ แท้จริงแล้วคือผลลัพธ์ในการทำงานของจิตใต้สำนึกนั่นเอง จิตใต้สำนึกคืออะไร และทำงานอย่างไร จิตใต้สำนึกคือ พลังงานชนิดหนึ่งที่อยู่ในตัวมนุษย์ทุกๆคน เป็นจิตอีกดวงหนึ่งที่ทับซ้อนกับจิตสำนึก ซึ่งปกติแล้วจิตสำนึกจะชอบใช้เหตุผล คิด มีตรรกะ ใช้วิจารณญาณ ตัดสินใจเลือก และดูดซับข้อมูล จิตใต้สำนึกเปรียบเสมือนต้นกำเนิดพลังงาน ที่เป็นจุดรวมศูนย์อำนาจอันมหาศาล ทำหน้าที่ เหมือนเป็นผู้รับใช้มีหน้าที่รับคำสั่งอย่างซื่อสัตย์จากจิตสำนึกผ่านความคิดและความรู้สึก จิตใต้สำนึกจะไม่โต้แย้งการป้อนข้อมูล ทุกชนิดจากจิตสำนึก อะไรที่จิตสำนึกคิดซ้ำๆ หรือสิ่งที่จิตสำนึกเชื่อ ชอบ จดจ่อ หมกมุ่น เฝ้าครุ่นคิด จิตใต้สำนึกจะนำไปสร้างพลังดึงดูดสิ่งนั้นมาให้ หรือทำให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นอย่างไม่ผิดเพี้ยน และบ่อยครั้งจิตใต้สำนึกจะให้มากกว่าที่ขอ ด้วยเหตุผลนี้ ทุกเรื่องราวในชีวิตของทุกคนจึงไม่เคยมีเรื่องบังเอิญ จิตใต้สำนึกคือพลังงานไร้ขีดจำกัดที่แท้จริง ซึ่งมีอยู่ในตัวทุกคน เป็นพลังซ่อนเร้นที่ยากจะประเมินถึงอำนาจของจิตชนิดนี้ จิตใต้สำนึกคือพลังงานที่เป็นทาสรับใช้ที่อยู่ภายใน รอฟังคำสั่งจากจิตสำนึก หรือคำสั่งจากคนคนนั้น ซึ่งเป็นผู้ครอบครองร่างกาย มันจะนำมาซึ่งเงินงานโชคลาภ และโอกาสหรือสุขภาพที่ดี คนรักที่ดีตามคำบัญชา มิผิดเพี้ยน ขณะเดียวกันหากคำสั่งของคนคนหนึ่ง มีความหมายในทางตรงกันข้าม ผลแง่ลบที่ร้ายแรงทุกรูปแบบก็จะตามมา จิตใต้สำนึกคือตัวตนอมตะที่ตื่นตัวตลอดเวลาและไม่มีวันตาย ซึ่งจะคอยเงี่ยหูฟังคำสั่งจากความคิด ความรู้สึกและความเชื่อของคนคนนั้น เมื่อไหร่ก็ตามที่ใครคนหนึ่ง พูดคิดรู้สึกและเชื่อในสิ่งใด จิตใต้สำนึกก็จะเปล่งประกายอันทรงพลังบันดาลให้เกิดผล เป็นรูปธรรมขึ้นมา ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณต้องเปลี่ยนซอฟต์แวร์ในตัวคุณ ซอฟต์แวร์ที่ว่านั้นคือข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ข้อมูลทั้งหมดชักนำคุณมาอยู่ณจุดนี้ เป็นจุดที่สถานการณ์ทุกอย่างและสภาวะจิตใจทั้งหมดเกิดขึ้นกับคุณในตอนนี้ การประมวลผลของข้อมูลทั้งหมดนำมาซึ่งโชคชะตาผลลัพธ์หรือเคราะห์กรรม สุดแล้วแต่จะเรียกชื่อ แต่ความจริงมันคือการแสดงออกของข้อมูลที่คุณสั่งสมมา ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ที่ว่านับจากอดีต เริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่นั้น ไม่อาจบอกได้ในแง่พลังงานไม่ใช่เรื่องแปลก ที่ต้องยอมรับว่าข้อมูลดังกล่าวอาจถูกสะสม เพิ่มพูนและส่งต่อมานานแสนนานจากอดีตอันไกลโพ้นก็ได้ แต่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเสียเวลาเพื่อหาคำตอบว่านานนับตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ที่แน่ๆคือข้อมูลในอดีตทั้งหมด ได้ถูกฝัง แนบแน่นกับจิตวิญญาณของทุกคน และมันได้ตกตะกอนอยู่ในจิตใต้สำนึก ข้อมูลทั้งหมดที่อยู่ในจิตใต้สำนึกเป็นเรื่องของการสะสมมายาวนาน ที่เราไม่อาจรู้ตัว และจับต้องไม่ได้ อีกทั้งยังมองไม่เห็น คนหลายคนจึงแปลกใจว่าทำไมตัวเองถึงต้องเจอกับสิ่งที่ไม่พึงพอใจ จงเชื่อเถิดว่าทุกอย่างไม่มีเรื่องบังเอิญ ทุกอย่างเกิดจากข้อมูลที่เราเก็บไว้ ประสบการณ์ทุกชนิดที่ผ่านมามันยังคงอยู่ในจิตใจของเรา เราทำได้แค่ยอมรับผลการแสดงออกของข้อมูลนั้น สำหรับคนที่ทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จหรือคนที่ทำงานมานาน แต่ดูเหมือนจะไม่ก้าวหน้าไปไหน หรือสถานะการเงินยังย่ำอยู่กับที่ แสดงว่าจิตใต้สำนึกขาดข้อมูลที่มีคุณภาพ ด้วยเหตุนี้จิตใต้สำนึกมักต่อต้านความไม่คุ้นชิน มันจะไม่ชอบอะไรที่เหนื่อยยาก มันจะหลบอยู่แต่ในมุมสบาย แล้วมันจะบอกจิตสำนึกให้หาเหตุผล เพื่อที่จะล้มเลิก นี่คือเหตุผลที่ทำให้คนล้มเหลว ปัญหาการงาน การเงิน สุขภาพ และความรัก เกิดจากจิตใต้สำนึกใช้ข้อมูลที่ขาดคุณภาพ มาประมวลผลและสั่งการ ทางแก้ปัญหาทั้งปวงต้องแก้ที่จิตใต้สำนึก ต้องล้างข้อมูลเดิมแล้วเติมข้อมูลใหม่ วิธีการเบื้องต้นที่ง่ายที่สุดคือ หัดฝืนใจตนเอง ฝึกที่จะทำอะไรที่ยากๆและไม่อยากทำ เมื่อนั้นเราจะเห็นอาการต่อต้านของจิตใต้สำนึก แล้วเราจะรู้จักจิตใต้สำนึกดีขึ้น ประเด็นก็คือ อย่าเชื่อความคิดตัวเองมากเกินไป หากความคิดนั้นบอกให้คุณหยุดทำสิ่งที่กำลังทำ เพราะนั่นคือนิสัยของจิตใต้สำนึก ที่ชักนำคุณให้กลับไปที่เดิม ที่จะทำให้คุณไม่ก้าวหน้าไปไหน ดังนั้นถ้าอยากเปลี่ยนชีวิต เราก็ต้องเปลี่ยนข้อมูลในตัว แน่นอนว่าเราเปลี่ยนข้อมูลในอดีตไม่ได้แล้ว มันผ่านมาแล้วทำอย่างไร เราจึงจะเปลี่ยนอนาคตได้ ง่ายมากค่ะ เราก็แค่ใส่ข้อมูลที่เราต้องการให้เกิดขึ้น เข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราให้มากๆ ใส่ข้อมูลที่ดีที่เราต้องการจะให้เกิดขึ้น เข้าไปในความคิดความรู้สึกบ่อยๆ บ่อยแค่ไหนก็ให้บ่อยเท่าที่สุดที่จะทำได้ อย่างเช่นการโปรแกรมจิต คำพูดดีๆ ฟังบ่อยๆ พูดบ่อยๆ และมันจะเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะซึมซับโปรแกรมจิตดีๆ คำพูดดีๆ นั้นเข้าไป ความคิดและความรู้สึกเป็นคนละเรื่องกัน แต่เชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกัน หากคุณต้องการมีความสุข คุณต้องเสแสร้งที่จะมีความสุข และจงสุขขึ้นมาทั้งๆที่ทุกข์อยู่เนี่ยแหละ เราต้องเลือกอารมณ์ที่เราต้องการทั้งที่ในบางสถานการณ์มันไม่มีอะไรที่จะเป็นเรื่องบวกได้เลย แต่เราต้องเลือกที่จะทำให้มันเกิดขึ้น ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เราก็ต้องเสแสร้ง เป็นในสิ่งที่เราอยากเป็น เพราะความสุขและความทุกข์มันเกิดขึ้นที่ความคิดเท่านั้น เมื่อเราคิดเราก็จะรู้สึกและเมื่อเราเสแสร้งที่จะรู้สึกถึงอารมณ์ใด เราคิด ความคิดเราก็จะคอยตาม อารมณ์ เท่ากับอนาคต ความรู้สึกของเราตอนนี้ เรารู้สึกเช่นไร ถ้าเรารู้สึกมีความสุข อนาคตของคุณกำลังสร้างความสุขให้กับคุณ ในขณะนี้ตอนนี้ คุณมีความทุกข์ อนาคตของคุณ ก็จะเจอเรื่องที่ทำให้ทุกข์ใจมากยิ่งขึ้น คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง คุณต้องควบคุมความคิด ความรู้สึก อารมณ์ของคุณให้ได้ ถ้าคุณทำได้ คุณจะเป็นยอดมนุษย์ คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ช้าก็เร็ว คุณจะได้มันอย่างแน่นอน เพราะคุณเป็นผู้สร้าง อนาคตของตัวคุณเอง คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยม คุณสามารถโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณได้ และเมื่อใดคุณโปรแกรมจิตใต้สำนึกของคุณ คุณสามารถสื่อสารเข้ามาในจิตใต้สำนึกของคุณแล้ว จิตใต้สำนึกของคุณรับเอาโปรแกรมข้อมูลที่คุณโปรแกรมใหม่ ลงคำพูดดีๆ โปรแกรม สิ่งดีๆที่คุณต้องการลงไป จิตใต้สำนึกของคุณก็จะปฏิบัติตาม อย่างนั้นไม่มีผิดเพี้ยน คุณจะได้รับในสิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ไม่ช้าก็เร็ว การทำงานของข้อมูลที่สั่งสมในตัวเราปกติแล้ว มันต้องการตัวกระตุ้น ต้องการการขุดคุ้ย ต้องการเชื้อปะทุไม่ว่าคุณจะสั่งสมข้อมูลใดๆ มากี่ภพกี่ชาติ แต่ข้อมูลนั้นจะยังไม่ส่งผลจนกว่าคุณจะไปขุดคุ้ยให้มันลอยขึ้นมา ด้วยเหตุนี้ถ้าเรานึกถึงความดีที่เราทำบ่อยๆ ความดีและความสุขที่เราทำ จะไปขุดความดีที่เคยทำในอดีตที่เราเคยทำให้มาเป็นพลังเพิ่มพูนให้เราได้รับผลการกระทำในทางที่ดีมากยิ่งขึ้น ตรงกันข้ามหากคุณรู้สึกผิดกับตัวเองบ่อยๆ ทำอะไรก็กลัวผิดไปเสียทั้งหมด และจำความผิดหวัง เสียใจในอดีตไม่ยอมลืม คุณก็กำลังไปขุดคุ้ยข้อมูลลบในอดีต ที่คุณอาจลืมไปแล้ว ขึ้นมาแล้วมันจะทยอย ขึ้นมามากยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จากวิธีการข้างต้น เราจะได้ยินอยู่เสมอว่าคนโชคดีก็จะโชคดีตลอดเวลา คนโชคร้ายก็จะโชคร้ายอยู่บ่อยๆ เหตุที่เป็นเช่นนั้นคือการทำงานของจิตใต้สำนึกที่จะไปขุดคุ้ย ข้อมูลแบบเดียวกันกับสิ่งที่เรากำลังคิดและ รู้สึกให้ขึ้นมาแสดงผล เพราะมันไม่สนว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องการหรือไม่ ขอเพียงแค่เราคิดและรู้สึกมันก็จะจัดการให้ตามนั้น เพราะฉะนั้นคุณจงคิดจงรู้สึกถึงสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้น นึกถึงความสุขความสมหวัง เท่านั้น อย่าคิดลบ คิดถึงความเจ็บช้ำใจ จงตัดมันไป จงให้อภัยอดีต จงให้อภัยตัวคุณเอง ให้อภัยเหตุการณ์ในอดีตทั้งหมด และจงขอบคุณมัน คุณได้อะไรจากเหตุการณ์นั้น ขอบคุณมันที่ทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโต และคุณจะไปต่อได้ ด้วยเหตุนี้ในขบวนการปลุกพลังจิตใต้สำนึก ขอแนะนำให้คุณเขียนสิ่งดีๆ หรือเหตุการณ์ที่ทำให้คุณมีความสุข บรรยายให้ละเอียดและนำเหตุการณ์นั้นมาอ่านบ่อยๆ อ่านทุกวันจะได้เห็นผลได้ชัดเลยว่า คนที่ทำแบบนี้ จะมีแต่ความโชคดีและมีความสุข เพราะเขาใส่ข้อมูลหรือสื่อข้อความไปกระตุ้นข้อความแห่งความสุขด้านเดียวเท่านั้น วิธีการนี้ยังรวมไปถึงการท่องข้อความที่ให้ไว้ เบื้องต้น ท่องทุกๆวัน ท่องทุกๆอย่าง ถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ คุณต้องท่องคำพูดที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ต้องการค้าขายดี เป็นนักขาย คุณก็ท่องคำว่า ฉันเป็นนักขายมือทอง ฉันขายอะไรก็ขายดี ฉันค้าขายร่ำรวย ฉันเป็นคนขายของดี ขายอะไรก็ขายหมด ถ้าคุณต้องการความมั่งคั่งร่ำรวย คุณก็พูดคำว่า มั่งคั่งร่ำรวย รุ่งเรืองสำเร็จ มั่งคั่งร่ำรวย รุ่งเรืองสำเร็จ ถ้าคุณต้องการมีคู่ครองคนรักที่ยอดเยี่ยม คุณก็พูดคำว่า ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีคู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยม ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีคู่ชีวิตที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณต้องการมีรายได้เยอะ คุณก็ท่องคำว่า ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีรายได้มากมายมหาศาล ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีรายได้มากมายมหาศาล ฉันเป็นคนโชคดี ฉันมีรายได้มากมายมหาศาล ถ้าคุณอยากทำอะไรและประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ คุณก็ท่องคำว่า ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ ฉันเป็นคนโชคดี ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายๆสบายๆ ขอให้พึงตระหนักว่าข้อมูลที่อยู่ในดวงจิตหรือในจิตใต้สำนึกของคุณจะทำให้คุณเป็นเช่นนั้น ในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ผลลัพธ์ทางการงานและการเงิน หรือผลลัพธ์ทางด้านสุขภาพ ความสุข คู่ชีวิตและความสำเร็จ